นี้ลองเล่นแปลงสายนะครับ Off Smart Key ผ่านเครื่องนะครับ เสียบเข้ากล่องเลยนะครับ ทดลองหาข้อมูลอยู่ประมาณสองอาทิตย์แล้วครับ รุ่นนี้กล่องเบอร์นี้นะครับ กล่องนี้ใบเดิมนะครับ กล่องเสียนะครับ กล่องใบนี้เสียนะครับ ค้าเบิกกล่องใบใหม่มาครับ แต่ติดระบบระบบปัญหาระบบ อิมโมระบบ smart key นะครับ ก็เลยไม่อยากผ่ากล่องนะครับ ก็เลยจะหาวิธี off smart key นะครับ ตอนนี้อัพเวอร์ชันมาใหม่นะครับ น่าจะสามารถ off ได้แล้วนะครับ ก็รอให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุดยอดมาก เล่นเอาเหนื่อยแล้วครับ แปลงสายเองนะครับ สายไฟต่อเข้าแบต ลองเล่นเองมาหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วครับ วันนี้ประสบผลสำเร็จครับสำหรับที่ช่างมีที่เจอปัญหานะครับ ลูกค้าเบิกกล่องมาเองนะครับ ติดปัญหาระบบ smart key นะครับ สามารถส่งส่งแค่กล่องตัวนี้มาได้นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นของคลิกหนึ่งร้อยหกสิบนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ สองพันยี่สิบสอง นะครับ กล่องเบอร์นี้นะครับ เค สอง เอส เอฟ นะครับ ที ศูนย์ หนึ่ง หาข้อมูลกันในวุ่นเลยครับ ตอนนี้ เครื่องสามารถทำได้นะครับ เวอร์ชัน U บวกนะครับของผมก็รอให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเค New Software Upgrade Successful นะครับ เครื่องบอกให้เรา on off ไปนะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ on off นะครับ ปิดปุ๊บ เปิดใหม่นะครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็กล่องไว้เสียบ แล้วก็ชุด smart key นะครับ ต่อเข้าที่เดิมครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยครับ เดี๋ยวส่งกลับให้ลูกค้านะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ